หลุดพ้นจากเมทริกซ์และการสำแดง สวัสดี พวกเรา Arcturian เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับคุณทุกคน เรารู้สึกขอบคุณตลอดไป สำหรับการดำรงอยู่ของเรา สำหรับความสามารถของเรา ในการขยาย และเป็นแหล่งพลังงานมากขึ้น นั่นคือความหมายของการดำรงอยู่ของเรา ดังนั้น มันจึงกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับเรา ที่จะสัมผัสประสบการณ์นั้นบนโลก เมื่อคุณเริ่มเชื่อในภาพลวงตา หรือสิ่งที่บางคนเรียกว่าเมทริกซ์ คุณจะลืมไปว่าการดำรงอยู่ ของคุณนั้นเกี่ยวกับการขยายไปสู่การสร้างสรรค์ใหม่ ล่าสุดของซอส และแน่นอนว่า คุณลืมไปด้วยว่า คุณคือแหล่งที่มา ที่เป็นทั้งการสร้างและประสบการณ์ไปพร้อมกัน คุณมีความคิดเช่นนี้ ในภารกิจของคุณ เพื่อแสดงบางสิ่ง ความสัมพันธ์ ประสบการณ์ การเงิน งาน และอื่นๆ มีหลายสิ่งที่คุณอยากจะแสดง ให้เห็นว่าเราสามารถแสดงรายการสิ่งเหล่านี้ สำหรับส่วนที่เหลือของการส่งนี้ และยังไม่ผ่านแม้แต่เปอร์เซ็นต์เล็กน้อยของสิ่งเหล่านั้น คุณสามารถเห็นอาณาจักรทางกายภาพเป็นตัวแทนของสิ่งที่เกิดขึ้น ในระดับที่ไม่ใช่กายภาพ คุณกำลังสร้างภายในภาพลวงตาหรือเมทริกซ์ ถ้าคุณต้องการ และจากนั้นคุณปล่อยให้สิ่งที่ คุณสร้างขึ้น ไหลไปหาคุณ เพื่อที่คุณจะได้สัมผัสกับมัน และถ้าคุณมองว่าทั้งหมดเป็นซอส มันก็จะสนุกมากขึ้น ตอนนี้ขณะที่เรากำลัง แสดงรายการต่างๆทั้งหมด ที่คุณปรารถนา และแสดงออกมา สิ่งที่ทำให้รายการนั้น เป็นสิ่งที่ไม่สิ้นสุด คือคุณสามารถแสดงประสบการณ์ ความรู้สึก สถานะของการเป็น คุณสามารถแสดงความสุข คุณสามารถแสดงสถานะของความเป็นหนึ่งเดียว คุณสามารถแสดงความรู้สึกของความรักที่ไม่สิ้นสุดได้ และผู้ที่เคยมีประสบการณ์ทุกอย่าง ในอาณาจักรทางกายภาพที่พวกเขาเคยต้องการสัมผัสมาก่อนแล้ว มักจะไปหาประสบการณ์ประเภทที่ไม่ใช่กายภาพ ความรู้สึกดังกล่าว สิ่งเหล่านี้มีลักษณะที่ไม่สิ้นสุดในธรรมชาติมากกว่าสิ่งที่เป็นวัตถุ ซึ่งสามารถแตกหัก สูญหาย ถูกขโมย หรือไม่สามารถให้บริการคุณอีกต่อไปด้วยเหตุผลบางประการ บางทีแจ็คเก็ตแฟนซีที่คุณต้องการเมื่อ 5 ปีที่แล้วอาจล้าสมัยไปแล้ว แต่ประสบการณ์ที่คุณมีได้นั้น ไม่ใช่การอัปเกรดทางกายภาพ เช่นเดียวกับโทรศัพท์และอุปกรณ์อื่นๆที่ต้องมีการอัปเกรด และจำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่ทุกครั้ง ดังนั้น ความรู้สึกแห่งความสุขที่คุณประสบเมื่อวานนี้ จึงไม่ใช่ความรู้สึกเดียวกับวันนี้ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้การแสดงออกมานอกแมทริกซ์เป็นเรื่องสนุก นั่นคือเหตุผลที่ผู้คนใช้เวลาพัฒนาจิตวิญญาณของตนมาระยะหนึ่ง เข้าใจว่าภาพลวงตาจะต้องอยู่เหนือระดับหนึ่ง ในที่สุดคุณก็จะยังอยู่ที่นั่นในร่างกาย และคุณจะต้องมีประสบการณ์บางอย่างมากกว่าประสบการณ์อื่นๆ แต่คุณจะไม่ยึดติดกับมัน คุณจะไม่รู้สึกว่าล้มเหลวหากคุณไม่ได้แสดงบ้านในฝันของคุณ ในช่วงเวลาที่คุณตัดสินใจว่าเหมาะสมที่สุด คุณสามารถตระหนักได้ว่า แม้แต่การเล่นในแมทริกซ์ลวงตา ก็สนุกและมีเป้าหมาย เพื่อกระตุ้นการเติบโตทางวิญญาณในตัวคุณ แทนที่จะเป็นไม้วัดที่คุณใช้วัดว่าคุณเก่งไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ลองนึกถึงประเภทของความรู้สึก และประสบการณ์ที่คุณต้องการแสดงออกมา มากกว่าสิ่งของ และตระหนักว่า คุณสามารถเข้าถึงสิ่งที่จับต้องไม่ได้ในขณะนี้ ในขณะที่บางสิ่งจับต้องได้ อาจใช้เวลา 3-5 วัน ในการจัดส่งทางไปรษณีย์ แล้วรู้ว่าไม่มีอะไรหยุดคุณ จากการหลุดพ้น จากสิ่งที่เรียกว่า เมทริกซ์ สิ่งเดียวที่จะหยุดคุณได้คือคุณ นี่คือกุญแจ และความลับที่แท้จริงของทุกสิ่ง เรารักคุณทุกคน และเราก็โปรยความรักนั้น ลงไปในสนามพลังงาน ของคุณตลอดเวลา เราเป็นทูตแห่งความรัก ของระบบของเรา สำหรับพวกคุณทุกคน ที่พยายามรู้สึก ผูกพันกับครอบครัว กาแล็กซี่ของคุณมากขึ้น เรากระจายความรักนั้นไปยังมนุษย์ทุกคน ไม่ว่าพวกเขาจะสนใจเชื่อมต่อกับเรา หรือสิ่งอื่นใดก็ตาม เรารู้ว่าความรัก จะช่วยให้เราเชื่อมต่อ กับคุณทุกคนได้เสมอ เรารู้ว่าความรัก คือคำตอบ นั่นคือกุญแจสำคัญ และนั่นคือทั้งหมดที่มี ทุกสิ่งคือความรัก ไม่ว่าจะติ๊กจนสุด หรือสวิตช์แรงดันไฟฟ้านั้นปิดลง จนคุณแทบไม่รู้สึก แต่มันอยู่ที่นั่นเสมอ ยังคงอยู่ ในสถานที่มืดมนที่สุด สิ่งมีชีวิตที่ชั่วร้ายที่สุด ประกายแห่งความเป็นพระเจ้า ความรักที่ไร้เงื่อนไข ยังคงอยู่ภายใน และด้วยการแผ่ความรักไปรอบๆ คุณสามารถเปิดใช้งานมันให้ผู้อื่น คุณสามารถส่งแสง ในผู้อื่น และแน่นอนว่า คุณสนับสนุนให้คนอื่น เป็นตัวของตัวเองจริงๆ และอย่ากังวล ว่าใครไม่ใช่ แล้วคุณจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป นี่คือความลับ มันไม่ใช่ความลับที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่ความลับที่ถูกเก็บไว้อย่างดี มันไม่ใช่ความลับที่ต้องหยั่งลึกมากมายในการคิดออก แต่คุณต้องจำมันไว้ เพราะโลกจะซับซ้อนและยิ่งซับซ้อนถ้าคุณปล่อยไว้ และคุณอาจคิดว่าความรักเป็นสิ่งที่คุณได้รับเท่านั้น ผู้อื่นหรือบางสิ่งที่คุณให้กับผู้ที่ได้รับเลือก แม้เพียงไม่กี่คนที่พิสูจน์ว่าตัวเองมีค่า แต่จงให้โอกาสตัวเองเป็น รู้สึกถึงมัน โดยไม่มีเหตุผล เผยแพร่โดยไม่ลังเล แล้วคุณจะเข้าใจว่า นั่นคือสิ่งที่คุณเป็น แน่นอนว่ามันช่วยได้ เมื่อคุณมีความต้องการทั้งหมดในระดับกายภาพ มันง่ายกว่ามาก เมื่อคุณว่าง เมื่อคุณมีอาหารอยู่ในท้อง มีหลังคาคลุมหัว มีไฟฟ้าใช้ และคุณมีทุกแง่มุมของชีวิตที่ต้องดูแล ซึ่งเมื่อคุณดูแลมัน มันก็ง่ายขึ้นสำหรับคุณที่จะรัก ในการปฏิบัติตามเงื่อนไขทั้งหมดนี้ ให้แน่ใจว่าการแสวงหาของคุณเต็มไปด้วยความรัก ความเมตตา ความเห็นอกเห็นใจ และความเข้าใจที่ผู้อื่นพยายามตอบสนองความต้องการของพวกเขาเช่นกัน และนั่นเป็นอีกกุญแจสำคัญในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป เพราะเป็นเรื่องง่ายที่จะจมอยู่กับการแข่งขัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณคิดว่าชีวิตมีจำนวนจำกัด แต่เมื่อคุณเข้าใจว่ามีทุกสิ่งที่คุณต้องการอย่างไม่สิ้นสุด เพราะคุณสร้างประสบการณ์ของคุณเองจากความเป็นจริง คุณจะผ่อนคลายมากขึ้น รู้สึกสบายใจมากขึ้น และมันจะง่ายขึ้นสำหรับคุณที่จะอยู่ในหัวใจ เพื่อแผ่ความรักในทุกทิศทาง เราจะพูดอีกครั้ง นี่คือกุญแจและเป็นความลับ และเมื่อคุณได้รับแล้ว คุณจะถามตัวเองว่า คุณทำได้อย่างไร คิดว่าความรักเป็นเปลวเพลิงชั่วนิรันดร์ที่เผาไหม้ใจกลางหัวใจของคุณ และรู้ว่าเมื่อคุณใส่ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของคุณลงไป คุณจะพบมันเสมอ แม้ว่าต้องใช้เวลาและสมาธิในการทำ คุณจะพบมันและกระจายมัน โดยการจดจ่อกับมัน และหายใจเข้า และใช่ มันง่ายจริงๆ เราคือสภาอาร์คทูเรียน เรามีความสุขกับการเชื่อมต่อกับคนทุกคน